อัญญาไปนู่นเลยเราอ่ะ
อ้าวอัญญาหายไป อ๋ออัญญาไปทางนู้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลย
น้องพีระวังน้องระวังน้องไปไอวาไปค่ะ
พี่ร้องเพลงให้ฟังด้วย
วันนี้พ่อใจดีไลฟ์ด้วย พ่อรอหมามีไงหมามีเขาไปไลฟ์กับ คุณย่าพ่อก็เลยอยู่ข้างล่างกับลูกก็ ไลฟ์ชนกันเลย ไอวามานี่เร็วลูกมา อ้าวเป็นไร อัญญามาหาพ่อมา เป็นไรลูกเป็นไรหนูเป็นไรคะ โอ้โดนเท้าโอ้ระวังอัญญาขึ้นมาหาพ่อนี่มา ขึ้นมาหาพ่อมาเป็นไรอะ
ตรงไหนนวดตรงไหน นวดตรงไหนอ่ะก็พ่อเป่าพ่อเป่า
โอ้ยลงทับเท้าเหรอลูก
อุ้ยอุ้ย โอ้โหแบบ
ทำมือๆแล้วทับเท้าเหรอ เจ็บไหมพ่อเป่าให้แล้วพ่อเป่าให้แล้วหายยัง
หายยัง
หายยังหายยัง เดี๋ยวพ่อเป่าให้ทีพ่อเป่าให้ที โอ้โหดูสินิ้วดำเลย ตรงนี้แล้วเปล่าคะใช่ไหม โอ้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก อ่ะโบถือหน่อยโบถือหน่อยเดี๋ยวพี่เป่าเขาหน่อย มานี่มามานี่มาโอ้ร้องไห้น้ำตาไหล แม่เลยอันนี้เอาออกมาไม่เป็นไร พ่อขี่ด้วยเอาเปล่าพ่อขี่ด้วยเอาไหม เอาเปล่า
สวัสดีเอลิซา thank you เอลิซา
เอาไหม ระวัง
1,730เลย
ระวังลูกเอาเปล่า
เอลิซามา ได้เลยสตาร์ปาร์ตี้ โอ้
ไม่ได้ดูเลยได้สตาร์ปาร์ตี้ไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นลูกเดี๋ยวขึ้นรอหมามีแป๊บหนึ่ง หนูเล่นไปก่อนหนูเล่นไปก่อน
ทำไมอ่ะทายาไหม ทายาให้ไหมคะ
เอายามาทายามาทา โอ้ยพี่นี่ มาปุ๊กเอายาทาให้เขาหน่อย
นี่อันนี้ไงว่าพุกทาไม่เจ็บ
ทาไม่เจ็บไม่เจ็บเย็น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 
ไหน ไหนตรงไหน โหหายแล้ว นี่ไงหายแล้ว
เอาไม่ทาไม่ทาไม่ทา ไม่เป็นไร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 
ไม่ทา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 
มาเดี๋ยวพี่อุ้ม
ไม่ทาไม่
โบไปถ่าย
ไม่ทาไม่ทา
มานี่มามานี่มา อันนี้พ่ออยู่นี่ โอ้
อ้าวลุยลุย
สตาร์ปาร์ตี้
ลุยเลย
ว้าย เสียวแล้วเกินแต่ละคน ว้าว
ไปดูเกอร์
เออ trailer เกิด นักรบย่อมมีบาดแผล บาดแผลอันน้อยนิด แต่ว่าเสียงนั้นใหญ่หลวงนัก อุ้ย ทำอะไรคะ
ขอบคุณนะคะที่ให้สตาร์ปาร์ตี้
ให้ดาวขอบคุณทุกคนเลย
อันนี้สีอะไรสีครีม
อุ้ย
เงียบแล้วเห็นไหม พ่อเก่งไหม
อุ้ยอุ้ยง่วงเปล่าง่วงนะเปล่า อ่ะเดี๋ยวเอาอย่างอื่นดีกว่ามีอะไรอีกนะอุ้ยเอานี่ไหมเอาน้ำสีชมพู
ระวัง
อยากได้ตัวไหนบอกว่าพ่อสิอัญญาอยากได้ตัวไหนคะ
ไหม สีชมพูไหมคะ
ชี้สิ
เอาสีชมพูไหมคะ
หนูต้องดูน้องให้ดีนะลูก
เอาสีอะไรดีนะอุ้ยเอานี้ไหม
เก่งมากเก่งมากไปเลยลูกกระดิกกระดิกไปเลยเอาขาขึ้น
เอาปากกานะ ไม่เอาเหรอเอาบุญไหม
หนูระวังเดี๋ยวหนูโดนทับขาน้อง
โอ้เจ็บขา
เอามีวาง
อะไรกันลูก
ครับครับ
ไม่ทาแล้วเขาไม่ทาแล้วอย่าเอาหมามาอุ้ยหมาด็อกด็อกหมาด็อกด็อก อุ้ย แดงแดงแดงอุ้ย
อ๋อขอบคุณคุณ ชมพูนุชนะคะ ส่งดาวมาให้50ดวง
ตาสีอะไรครับ
โอ้โห faster faster
อายอนสูงสูงไหมโยนสูงสูงไหม โยนสูงสูงไหม
<laughs> อ้วนรอมามีใช่อ้วนรอมามี
ไหนจับมาจับมาจับพี่พี
ทำอะไรกันอ่ะ อ๋อพี่ทีฮะ
พี่พ
อ๋อจับพี่พีด้วยอ๋อจะไปด้วยกันเลยเหรอโอ้ชนชนชนเก้าอี้แล้วโอ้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 
ี เดี๋ยวนะพี่พีรอป้าปุ๊กก่อน
เอาไปขอบข้างนู้นพี่ปูมันเป็นลำคมคม เอาเถอะไปข้างนู้นคมข้างนู้น ถือดิแป๊บนึง
เดี๋ยวนะโอ้โหทุกคน โอ้ป้าปุ๊กก็ เริ่มมึนเริ่มมึนโอเคค่ะอ้าวขอ สวัสดีนะคะ ป้าเป็นหมามิจะบอกว่าระวังน้องๆด้วยพี่ๆกลับไวจัง อ๋อค่ะ พ่อก็พูดนะคะคุณอภิญญา เขาก็จะบอกว่ามิกกี้บอกมีน้องอยู่เขาก็ให้ระวังค่ะ พ่อพูดหมามีก็พูดค่ะทุกคนก็พูดนะคะ ช่วงนี้อัญญาเขาจะเป็นคนที่ อ่อนไหวแล้วก็
นึกถึงน้องพีตอนสมัยที่ว่าพอมีคนจะกลับบ้านแล้วบอก
ครั้งนี้เขาแบบไม่รู้อะไรอ่ะบางทีเขานอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ นอนอยู่สักพักเดียวอ่ะทีเนี้ยร้องยาวเลย วันนั้นนโบก็บอกว่าเอามือวางไว้บนอกพอ พ่อไปดู ปรับอารมณ์ให้อัญญาอยู่ค่ะอัญญาไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นอย่างนี้
เขาแบบเหมือนพอช่วงนี้เขาจะร้องแล้วคือจะร้องยาว ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงอัญญานะคะ
เขาเริ่มอยากขึ้นข้างบนแล้วแหละตอนนี้มันเวลาแล้วไง
ใช่ ไม่เป็นอะไรมากค่ะช่วงนี้เขาจะเป็น เหมือนจะเป็นอีกช่วงวัยหนึ่งที่เขาแบบ
งอแงนิดนึงอะนะ
ร้องไห้แล้วก็พอร้องไห้ทีนี้เขาจะแบบยาวเลย
ไปไหนคะอุ้ยมึนแล้ว
ยาว ซึ่งบางทีก็ไม่มีอะไรแต่เขาก็ร้อง ว้า ฮ่าใช่มันก็เป็นช่วงหนึ่งอะค่ะทุกคน บางทีเขาถ้าเกิดเขาไม่ร้องคือเขาก็ไม่ร้องแต่ช่วงนี้เขาจะแบบร้อง ขอบคุณนะคะคุณอุไดเต้100ดวงขอบคุณนะคะ รถเหยียบเท้าอัญญา แต่เมื่อกี้ดูก็ไม่มีอะไรใช่ไหมนะโบเนาะ
อาจจะไม่ได้ทับมันอาจจะแค่แบบรู้สึกว่ามันเฉียวนิ้วเขาอะไรอย่างงี้นิดหนึ่งอ่อนไหวช่วงนี้อ่อนไหว
ไปกันไป ไปสะดุด
ไอ้ว่า
FC อัญญาขอบคุณค่ะ ไหนทุกคนมาทางนี้เร็วมาซิ่งหน่อยไอวา ขอบคุณค่ะน้องแกงส้มขอบคุณค่ะ ไม่หรอกเวลาเราแบบเขาเรียกอะไรเม้นเวลาเราอ่านเม้นเราก็นะ
อย่าไปอ่าน
ไม่ มันก็ต้องอ่านบ้าง มือถืออยู่ที่ใครนะคะ
ไปไหนอะลูก
วัยทอง2 ขวบอาจจะใช่ค่ะเพราะว่าธรรมดาเขาจะไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย อ้วนจะเป็นคนที่ไม่ร้องไห้ แต่ตอนนี้เขาแบบเขาเหมือนเขาจิตใจอ่อนไหว พี่ฟ้า อยู่กับมือพ่อๆแล้วนะคะทุกคน โบไปไอเลิก
หายแล้วไงเมื่อกี้พาไปล้างมือก็หายแล้วไงลูก
นี่จะพาขึ้นข้างบนแล้ว
เมื่อกี้ร้องไห้หายไปแล้ว เอา bye bye แล้วโอเค bye bye ลูก bye bye
เอารถไปเก็บสิลูก
พี่ทีบ๊ายบายคนครับ พี่ทีครับ
bye bye ป่ะป่ะป่ะ acting เดี๋ยวนี้ acting
เนี่ยดูหน้า
<laughs>
อันเนี้ย อุ้ย
acting ร้องไห้อ่ะเราอ่ะเดี๋ยวนี้
ทำไมคะร้องเลยนะโบไม่ให้ขึ้นเลย
ไอวาอยู่ไหนอ่ะไหนหนูว่า bye bye ยัง
ไอวาล้างมือแล้วเหรอ เอ้า
ไอวาล้างเสร็จยังคะ
ถ้าหายไปก็คืออยู่ในห้องน้ำสองคนเนี้ย เป็นอะไรอะ
ล้างเสร็จแล้ว bye bye ค่ะ bye bye หน่อย bye bye ไปก่อนนะคะ ป่าพาเขาขึ้นไปก่อนก็ได้ป่ะ โอเคทุกคนเราไลฟ์ประมาณนี้แล้วกันเนาะคิดว่าจะไลฟ์ได้นานกว่านี้แต่ว่า พอดีแบบมีไม่อยู่ด้วย ไม่มีผู้ใหญ่คอยคุม
ขึ้น ไม่ต้องมาร้องเลยร้องไม่มีน้ำตามีน้ำตาด้วยเนี่ยเราอ่ะพอแล้ว
ไหน ไออัญญาจับกระโปรงแล้วก็หมุนตัวให้พ่อดูรอบนึงเดี๋ยวได้ขึ้นเลยลูก
อัญญาจับกระโปรงหมุนให้พ่อดู รอบนึง
หมุนกระโปรงรอบนึงแล้วเดี๋ยวขึ้นเลย
นี่
วันทูซี่
นี่ไงอัญญา
ไม่ไหว
นี่ไงอัญญานี่
เดี๋ยวจับกระโปรงที่จับนี้แล้วก็หมุนฟิวอย่างนี้ให้พ่อดูสิ
<laughs> โอเคอ่ะไปเถอะลูกไป โอเค bye bye เมื่อตอนบ่ายยังจับมาได้อยู่เลย ไปแล้วนะครับทุกคน
ไหนอัญญาหันมาบ๊ายบาย
โอ้เอลิซา thank you
อัญญา
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะยังไม่ได้ขอบคุณใครเลย นี่ขอบคุณกันไปแล้วใช่ไหม
มีขอบคุณ
ขอบคุณนะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบาย